ดึกหน่อยนะครับดึกหน่อย เข้ามาพูดคุยกันครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเนาะนะครับ ทักทายกันนะครับดึกแล้ว ดึกแล้วค่ำแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ พูดคุยกันเนาะครับพูดคุยกันนะครับนะครับ ทักทายกันนะครับวันนี้ใครถูกหวยถูกเบอร์กันบ้างนะครับ นะ มีใครถูกหวยถูกเบอร์กันบ้างไหม ครับพูดคุยกันเนาะนะครับ สวัสดีครับทักทายกันนะครับ นะครับ ทักทายครับทักทาย มีคนเข้ามาหรือยังนะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะนะครับนะครับ วันนี้มาแบบมาเร็วไปเร็วนะครับประมาณนั้น สวัสดีน้องจิรัสสวัสดีจ้าเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ แก้ไข โทรศัพท์ให้เขาไม่สำเร็จนะ เลยเลทเวลาหน่อยนะพอดีเขาให้มา ลงแก้ไขโทรศัพท์แต่สุดท้ายเราก็ พี่ก็ทำไม่สำเร็จเหมือนเดิม <laughs> ไป เราคิดว่าเราจะทำสำเร็จมันก็ไม่สำเร็จนะประมาณนั้น นะครับ นะครับเข้ามาทักทายกันนะจ๊ะเข้ามาทักทายกันนะครับสวัสดีครับทักทายกันนะครับ พูดคุยกันตามสาดวงเดี๋ยว ขอโทรศัพท์อีกสักเครื่องนึง เครื่องนี้ดีกว่า เจอละเจอแล้ว นะครับ เขาส่งข้อความเลยมาให้เหรอเนี่ย รับไปเลยเบื่อมากเลยจะคำว่ารับไปเลยรับไปเลยแปลว่าไม่ได้เพราะว่ารับแล้วก็ไปเลย กรณีที่เขียนว่ารับไปเลยนี่คือไม่ได้เพราะว่ามันรับแล้วก็ไปเลยประมาณนั้น นะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กันครับผมครับสวัสดีครับหมอเสงพญาไทสวัสดีครับจิรัตน์นะครับทักทายกันทุกคนนะครับกุ๊กกิ๊ก นะครับสวัสดีครับสวัสดีเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ อากาศก็ร้อนยิ่งร้อนแล้วยิ่งโทรมประมาณนั้น ปืดอ่า อากาศมันร้อนนะครับ ไหนใครถูกหวยถูกเบอร์บ้าง รู้ว่าออกเลขตองนะแต่ซื้อไม่ถูกซื้ออะไรนะ ซื้อแปดแปดกับหกหกดันออกสองสองโอ้พระเจ้า แล้วมันจะถูกได้อย่างไรนะ <laughs> อุตส่าห์ซื้อเลขที่ คิดว่ามันจะถูกแล้วมันไม่ถูกอะ <laughs> นะซื้อหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างนี้เหรอ <laughs> มันไม่ถูก แย่จังเลยนะ นะครับ มัทนาบำรุงสอนนะครับนะคำถามที่หนึ่งหนึ่ง ตามด้วยยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนด้วยนะครับนะครับนะครับพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกและชัดเจนด้วยนะครับนะครับนะครับ นะครับถามในเรื่องของความรักโปรดใช้วิจารณญาณในการถามด้วยนะจ๊ะนะครับเราต้องบอกสถานะด้วยนะครับว่าความรักของเราเป็นอย่างไรนะครับดูดวงตรงนี้ต้องใส่รายละเอียดด้วยนะครับหมอไม่ตามหานะครับถ้าถามอย่างนี้หมอพัดจะตอบแบบยังไงดีล่ะ ตอบแบบ เอ่อเด็กปหนึ่งดีไหมความรักเป็นยังไง ความรักอีกยาวไกลอย่าเพิ่งรักรักตอนนี้รักไปช้ำไปเสียใจจนชินรักมีแต่ ต้องรอระยะเวลานะครับคนที่จะรักเราได้ต้องเป็นคนที่มั่นคงหรือรวยให้ตอบอย่างนี้ไหมครับง่ายดีนะครับฉะนั้นเวลาเราตั้งคำถามเราต้องตั้งคำถามให้มันชัดเจนนะครับตั้งคำถามให้มันชัดเจนนะไอ้อะไรที่เราอยากจะรู้นะครับประมาณนั้นครับ นะครับ นะ ตั้งคำถามให้ชัดเจนจะได้คำตอบที่ชัดเจนได้อย่างไรนะครับนะครับวันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับลืมไปว่ามีคิวด้วยนะครับคือพูดเร็วไปเร็วนะครับนะครับฉะนั้นเวลาตั้งคำถามกรุณาใช้คำถามที่ชัดเจนด้วยนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอย่าใช้คำถามที่ ที่มันไม่เป็นประโยชน์กับลูกดวงเลยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มันก็จะใช้คำว่าปาริตาหรือเปล่าตัวนี้นะ โอเค น่าจะตัวนี้แหละปา ริ ปาริตานะปาริตาแล้วก็ตามไปด้วย G A M L O M นะครับปาริตาแล้วก็ตามด้วยนี่ G M I A นะ ก็ตามด้วย dot ก็ตามด้วย A น่าจะได้นะ เพียงขอให้ได้เถอะได้สิได้สิ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นได้จริงด้วยเว้ยอ่ะ อืมมามามา อนุญาตสิอนุญาตอนุญาตไป อนุญาตตลอดไปอนุญาตตลอดนี่ อ่ะมาต่อนะครับมาต่อนะครับ นะครับ ใช่แล้วมาตูมนะครับมาตูมนะครับมาตูมครั้งหน้าพิมพ์ข้อหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับไม่ให้ชัดเจนนะแฟนเก่าผู้หญิงรักผู้หญิงในสามเดือน จะได้กลับไปคบกับแฟนเก่าไหมโอ้ไร้สาระนะครับไพ่ขึ้นอย่างนี้นะไพ่ขึ้นอย่างนี้บอกว่าจะคือ ทำไมพูดว่าไร้สาระ เพราะว่า เรากำลังรักคนที่มัน มันไม่ได้รักเราคนเดียวอ่ะ มันเป็นประเภทแบบว่า เป็นประเภทแบบว่า มันรักไปทั่วฮะเจอผู้หญิงคนไหนก็รักอะไรอย่างนี้ครับเราเหมาะสมไปต่างประเทศไหมนะครับนะครับรวยก็ไปครับรวยก็ไปแพ้แพ้ไม่ใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมาให้ครูพัดเลยนะครับถามว่าเจ็ดถ้วยอยู่ที่ความเหมาะสมของเรานะครับมีเงินก็ไปนะมีเงินก็ไปนะเพราะว่าไพ่ขึ้นเจ็ดถ้วยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับสีรักไปหารักผู้ชายดีกว่าครับจะไปรักทำไมผู้หญิงนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ยิปซีคือชีวิตแชร์แล้วเปรี้ยวนะครับสี่สี่วันอาทิตย์ปีมะเสงปวดหลังมากจะไปหาหมอผ่าตัดไหมคะไปครับไปหาหมอนะไปหาไปหาหมอเลยครับ เอ่อไปหาหมอก่อนเรื่องการผ่าตัดไปคุยกับหมออีกทีหนึ่งนะ Hermit เดี๋ยวหมอจะบอกรายละเอียดเอาเองนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะคำถามที่หนึ่งหนึ่งแชร์คำถามที่สองสองแชร์คำถามที่สามสามแชร์ตามด้วยยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับคนไหนถามสั้นๆก็ขอตอบสั้นนะครับวันนี้จะตอบนะครับแต่อาจจะตอบไม่โดนใจนะครับเพราะว่าให้รายละเอียดมาไม่ชัดเจนนะครับอย่างแพรเนี่ย เราเหมาะสมไปต่างประเทศไหมเราคือใครวะ อะไรอย่างนี้นะครับนะ นั่นคือคำถามที่คำถามที่มันไม่มีพื้นฐานนะไม่มีพื้นฐานวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีอะไรมาขึ้นเจ็ดถ้วยพอถ้วยเป็นถ้วยของอารมณ์พอถ้วยเป็นถ้วยของอารมณ์มันหมายความว่าอย่างไรมันหมายความว่าอยู่ที่เองแล้วแหละวะถ้าเองมีเงินเองก็อยากจะไปก็ไปนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไม่ใช่ตอบกวนนะฮะเขาถามมาอย่างนี้ก็ต้องตอบอย่างนี้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ อ่ะ ดานะครับปีมะโรงวันพุธคำถามไม่มีนะครับดาคำถามไม่มีนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นนะครับอ่ากดไลค์กดแชร์ไปนะครับคำถามที่หนึ่ง หนึ่งแชร์คำถามที่สอง สองแชร์คำถามที่สาม สามแชร์ตามด้วยหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับหลายคนบอกว่าอ้าวหมอไม่เห็นพิมพ์บอกเลยนะครับคนไทยอ่านหนังสือไม่ ไม่ค่อยอ่านหนังสือก็เลยต้องใช้วิธีการปากเปล่าบอกเอานะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะเพราะว่าอยู่ถึงจะพิมพ์ไปก็ไม่อ่านหนังสือกันอยู่แล้วนะครับต้องใช้วิธีปากเปล่าไปดีกว่านะครับมันเป็นถึง มันถึงจะดีนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ นะฮะ บอกปากเปล่านี่แหละครับดีที่สุดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับอ่านะครับกดไลค์กดแชร์ไปครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะสุขขังสุขขีนะครับ อืม นะครับ มามาต่อมาต่อนะครับมาต่อนะนะครับมาต่อนะครับ วันนี้ใครถูกหวยบ้างอ่ะเห็นหลายคนถูกหวยถูกเบอร์กันเยอะนะเลขออกอะไรสองสองนะข้างบนอะไรศูนย์เก้าห้าใช่ไหมข้างล่างอะไร สองสองเหรอประมาณนั้นนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นี่ก็รู้ว่าเลขตองออกนะแต่ซื้อหนึ่งตองแปดตองหกมานะ สองสองมันไม่ค่อยน่าจะออกมันดันออกสองสองนะประมาณนั้นนะครับ ทักทายครับทักทายครับ ทักทายครับนะครับ นะครับเพจอมยิ้มทาร์ดไดอารี่มาเข้ามาทักทายแล้วนะครับนะครับ นิกสวัสดีครับลูกนะครับสวัสดีน้องนิกคนสวยนะสาวสวยนะครับ โชคลาภนะครับ โชคลาภนะครับง่ายๆนะครับนะนะครับพาใครก็ได้ที่เรามีความรู้สึกว่าเราถูกใจแล้วเขาเป็นคนดีของเราช่วงนี้ไปทำบุญคู่นะครับแล้วจะมีโชคลาภนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะอ้อยแชร์แล้วนะครับสองสี่สองห้าหนึ่งสี่วันอาทิตย์ราศีมังกรเออขอบคุณครับมาบอกแล้วก็จากไปมาหลอกให้อยากแล้วก็จากไปนะครับนะอมยิ้มทาร์ดไดอารี่ ในตัวเพจของผมจะมีคำว่าอมยิ้มทาร์ดไดอารี่อยู่นะครับท่านสามารถที่จะ เข้าไปกดติดตามที่เพจอมยิ้มทาร์ดไดอารี่ได้นะครับแล้วก็มาดูดวงกันตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่ที่นิยมดวงนะเอาเอาตัวไหนไลฟ์สดวะเดี๋ยวดูที่ดิ เอาตัวไหนไลฟ์สดวะเนี่ยทำไมภาพมันชัดจังวะ อ๋อ เอา วี สิบเจ็ด ไลฟ์สดเหรอว่าแล้วทำไมภาพมันสวยสวยนะตอนแรกว่าจะเอาตัวนี้ไลฟ์ ประมาณนะ เฟนจะได้ย้ายกลับบ้านไหมวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีไม่ใส่มาทำไมขี้เกียจใส่มาแท้เออ ดูดวงฟรียังไม่เห็นใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมาเลยนะครับถามว่าจะได้ย้ายบ้านไหมมีโอกาสย้ายครับแต่ไม่รู้ช่วงไหนครับเพราะว่าไม่ให้รายละเอียดมานะครับยี่สิบสี่คือชีวิตวันอังคารนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบแปดปีกุลราศีนะครับไม่คำถามคือตอนนี้ทำงานที่ลงทุนไปติดขัด ปัญหาจะคลี่คลายไหมไม่ครับยังไม่คลี่คลายนะครับทำไมต้องลงทุนในช่วงที่มันมีโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ใครลงทุนอะไรไปที่เนี่ยมีความเสี่ยงซะกันเสือส่วนมากนะครับช่วงนี้ให้หยุดและคัดออฟการชะลอการลงทุนเลยนะครับหรือเป็นไปได้ต้องตัดไฟแต่ต้นไม่ต้มลมแล้วแหละมันไม่ใช่ต้นลมแล้วนะครับไพ่ขึ้นดาบเต็มเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับทำไมหมอตอบเร็วจังคะก็ถามคำถามมาง่ายๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ ยี่สิบสองนี้ฉุดจริงๆใช่ถูกไหมล่ะใครถูกบ้าง ยายถูกให้ตังค่าขนมไหมลูก นะครับอ้อยนะครับจะมีเนื้อคู่ไหมนะครับเนื้อคู่ค่อนข้างจะยากนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เราไปหาพวกประเภทแบบสัปเหร่อพวกที่อยู่ชายแดนพวกที่ทำงานเกี่ยวกับ สิ่งที่มองไม่เห็นอะไรอย่างนี้นะครับนะครับอนุโลมหน่อยนะผู้พิพากษาอัยการและหมอนะครับเราไปหาดูนะเนื้อคู่เรานะ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ไอ้ที่พูดนะพูดเรื่องจริงนะเพราะให้ขึ้นเดทนะเดี๋ยวจะหาว่าพูดไม่จริงนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วเหมียวอายุสิบเจ็ดปีนะครับวันพฤหัสสี่ห้า สี่ห้าสิบเอ็ดส่องสื่อใครอ๋อส่องสื่อไว้เพื่อนไลฟ์สดนี่หว่าส่องสื่อนะช่องไหนวะเนี่ยเหมียวยี่สิบเจ็ดปียี่สิบแปด สิบเอ็ด สี่ห้าราศีพิจิกเนื้อคู่เรา เราไม่เราจะได้ใช้ชีวิตอะไรวะ ชีวิตคู่ใช่พ่อของลูกไหมโอ้ยหนูเพิ่งอายุสิบเจ็ดปีเองนะครับนะตราบใดที่ยังอายุไม่ถึงยี่สิบปีเนี่ยอย่าไปคาดหวังนะครับกับไอ้คนที่เราคบเลย อย่าเพิ่งชิงสุกก่อนห่ามนะทุกคนที่ชิงสุกก่อนห่ามไปแล้วเนี่ยผมบอกไว้เลยนะครับมีแต่รักไปช้ำไปนะครับผมบอกไว้เลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ นะครับถามว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้ไหม เอาง่ายๆสามปีเนี่ยมันจะไปกันได้ไหมเนี่ยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนะ ไอ้นะครับเมื่อไหร่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นครับเริ่มจากวันนี้คิดบวกก่อนครับคิดบวกก่อนแล้วชีวิตมันจะดีขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะฮะ อ่านะครับ นะครับไม่คิดบวกแล้วมันชีวิตมันจะดีได้อย่างไรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับไม่ได้ตอบกวนนะเนี่ยมันเรื่องจริงนะเนี่ย <laughs> นะครับ โอกาสจะได้กลับมาคืนดีนานไหมวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีไม่ขี้เกียจพิมพ์มาว่านิรชานะครับอย่าไปคืนดีครับหาคนที่ดีๆหาคนที่รวยครับเพราะเด็กยุคเหรียญอย่ารอคอยรอคอยมีความเจ็บปวดนะดูตัวอย่างอย่างอังสนามาศรีจันทร์นะยิปซีคือชีวิตหนึ่งฟุกเกิดวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ปีมะเส็งนะครับราศีพฤษภมีหมอทักว่าหนูจะได้ผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูกจริงไหมครับ ไม่อยากจะพูดเรื่องนั้นนะครับขออวยพรให้ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับอย่าไม่อยากพูดในเชิงลบครับไม่ได้เอามาบั่นทอนกันนะครับนะครับไม่ใช่มีความเชื่อในเรื่องของหมอดูงั้นนะครับบอกทัศนคติถ้าคิดในเชิงลบเนี่ยมันจะเป็นในเชิงลบมากๆเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับพิมพ์ครับหนึ่งยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนข้างล่างมีช่องทางบริจาคด้วยนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกธนาคารกสิกรนะครับราศีธนูนะครับปีขานสองเก้านะครับสิบสอง สิบเก้านะครับหนี้สินตอนนี้จะหมดไปในปีนี้ไหมยังไม่หมดครับแค่เบาลงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับถามคำถามที่สองไปตั้งคำถามใหม่นะครับอย่าถามคำถามมาผสมกันนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นึกซะว่ามันเป็นคำถามที่มีคุณภาพหน่อยนะครับตั้งคำถามให้มีคุณภาพหน่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับยิปซีคือชีวิตวันอาทิตย์นะเมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้นนะครับอยู่ที่การกระทำของเราถ้าเรามองลบได้ลบมองบวกได้บวกครับ นะฮะหกเมษายนสองสี่อยากรู้เรื่องของอนาคตนะไปดูดวงใหญ่กับผมหลังไมค์ครับคำถามละเก้าเก้าเก้านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ตอนนี้บอกแค่ว่า เราจะถูกใครหักหลังนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ อ่าในเรื่องของผู้หญิงรักผู้หญิงนะครับไร้สาระสิ้นดีครับอย่าไปครับอันนี้พูดตรงๆกับดวงนี้นะที่บอกว่าผู้หญิงรักผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าไร้สาระเลยนะเปลี่ยนมันมารักผู้ชายดีกว่าเปิดไพ่อีกใบหนึ่งดูสิเห็นไหมรักไปช้ำไปไพ่ขึ้นห้าเหรียญนะครับไพ่ขึ้นห้าเหรียญมีแต่เจ็บช้ำและกำซวมนะครับรักผู้ชายดีกว่านะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้หาคนดีๆแบบหมอภัทรดีกว่านะ นะ อ่ะมีอีกไหมครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง อ่ะ นะครับมาเร็วไปเร็วนะครับ สวัสดีครับหมอภัทรสวัสดีจ้ะนะครับวันนี้ไม่ปากหวานนะครับแต่ปากด้วยความจริงใจนะครับ ว้าดูสองทีหมดแล้วว่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ แก้วหนึ่งตั้งแพ้ขอบคุณครับขอบคุณขาได้นะครับยี่สิบสี่คือชีวิตแจ็คนะเกิดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามกรกฎาคมสองพันสามสิบแปดปีกุลนะครับปีกุลราศีกรกฎคนที่คุยอยู่เขาจริงใจกับเราไหมเต็มไปด้วยดาบและอุปสรรคความหนาอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับนะถ้าสู้ต่อไปก็เหนื่อยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับไหวไหมลองสักตั้งไหมถ้าลองสักตั้งก็ลองได้นะ นะ รู้ว่าเสี่ยงยังไงต้องขอลองนะครับประมาณนั้นนะครับกดไลค์กดแชร์ไปครับขอให้ร่ำรวยคำถามที่สองก็สองยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะคำถามที่ก็สามก็แชร์ไปสามครั้งก็สามยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนใครรับคำตอบครูพัฒน์ไม่ได้ก็ต้องหลบซ้ายหลบขวาไปนะครับพูดในความจริงนะโอกาสแม่นยำสูงนะครับวันนี้นะครับตอบด้วยความจริงใจนะออกตัวแรงด้วยนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะครับ อ่าหมอแอบมีเหงื่อเบาๆเยอะเลยไม่ใช่เหงื่อเบาๆเยอะมากๆเลยนะไม่กล้าเปิดแอร์ด้วยนะครับเปิดแอร์ค่าไฟแพงนะครับค่าไฟโคตรโคตรโคตรแพงจะไหวไหมนะดูดวงนะดูดวงนะเปิดนะไม่ใช่ไม่เปิดนะแต่มันไม่ใช่เปิดทุกวันนะเปิดทุกวันก็ไม่ไหวอะค่าไฟเดือนหนึ่งสี่ห้าพันจะไหวได้ยังไงล่ะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับแต่ก็เปิดนั่นแหละแต่ว่าเปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะสองยี่สิบสี่คือชีวิตแชร์แล้วเหมียวยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ย่าบอกว่าจะมาขอภายในอะไรวะ แม่ย่าบอกว่าจะมาขอเราเอา ไม่ใช่แฟนเราขอเหรอแม่ย่ามาขอเหรอ พวกอย่าไปเชื่ออย่าไปคาดหวังหนูหนูตกปีสี่ห้าปีสี่ห้าเนี่ยชีวิตนี่คือทำไมอยากจะมีผัวกันเร็วจังเลยอ่ะต้องพูดตรงๆนะ มีผัวเร็วมันไปไม่รอดนะนี่ไพ่ขึ้นดีวิวอ่ะนะอย่าเพิ่งมีเลยตั้งใจเรียนหนังสือตั้งใจหาพัฒนาการตั้งใจหาอนาคตดีกว่านะเกิดปีสี่ห้าอยู่เลยนะครับอันนี้พูดจริงๆนะเนี่ยไปกันไม่รอดนะ นี่ก็พูดเป็นทันพันธสัญญานะต่อให้มาขอต่อให้มาอยู่กินด้วยกันก็ไม่รอดนะไพ่ขึ้นดีวิวยังไงก็ไม่รอดนะนั่นคือชีวิตคู่นะรักไปเนี่ยผู้ชายก็สเปะสปะนะครับ นั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนี่ยเอาทุกวันนี้ผู้ชายมันหาเงินเป็นไหมไม่ใช่มันยังขอตังค์ พ่อแม่มันอยู่เลยนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ มีโอกาสได้กลับบ้านเร็วๆนี้ไหมครับยังครับช้านิดนึงนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับปุ้มปุ้ยตัวแรงนะครับการเงินจะมีมาไหมครับจะหมดหนี้อีกนานไหมต้องหมด ต้องพยายามใช้นะฮะหนี้สินมันมาเรื่อยๆเราอยากได้อะไรมันก็ต้องซื้อบ้านก็มีหนี้ซื้อรถก็มีหนี้หนี้มันไม่หมดง่ายๆหรอกครับอยู่ที่ว่าการจัดการของชีวิตเองนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่ะ ใครมีอะไรถามมาอีกไหมครับถามให้ชัดเจนนะถามชัดตอบชัดนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะถามชัดตอบชัดนะครับนะยี่สิบสี่คือชีวิตนะคำถามที่หนึ่งยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนคำถามที่สองก็สองยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาชัดเจนคำถามที่สามก็สามยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับขอบคุณค่ะขอบคุณขามารยาทสาวไทยนะครับนะแต่ไม่ค่อยเจอคำขอบคุณนะครับไม่รู้ว่า อ่าทำไมนักเรียนสมัยนี้ไม่ค่อยมีขอบคุณเลยเด็กๆสมัยนี้นะครับกล่องข้าวว่าไงครับทำงานหนักมาหลายเดือนแล้วเงินเดือนก็ลดสู้ครับบอกว่ามันจะรอดมันก็รอดนะต้องสู้บอกว่ามันจะรอดมันก็ต้องรอดผมคิดว่าคุณรอดกล่องข้าวเย่ๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะสิทธาเป็นกำลังใจให้น้องสิทธานะค่อยๆเป็นค่อยไปคิดบวกนะลูกช่วงนี้ทำในแง่ที่แง่ดีๆไปก่อนนะอย่าทำอะไรในแง่ลบแก้ว ทรายแก้วนะครับวันอังคารที่สิบกันยาสามหนึ่งนะครับนะครับนะเป็นห่วงอ่ะลูกเป็นห่วงอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกนะทุกคนนะไม่ใช่หมอปากหมาไม่ใช่ว่าไม่มีความจริงใจนะลูกนะคือยังไงล่ะดวงไพ่มันออกมาอย่างนี้ด้วยเราก็ต้องคุยกันที่แบบ เอาให้มันชัดเจนไปเลยนะครับยี่สิบสี่คือชีวิตการงานจะเป็นอย่างไรบ้างสายแก้วการงานค่อนข้างจะมีปัญหาในช่วงนี้ประคองประคองตัวไปใจเย็นๆใจร่มๆนะครับค่อยๆทำไปนะครับ จะเจอเนื้อคู่ตอนอายุเท่าไหร่ครับอันนี้ตอบยากครับดูดวงส่วนตัวผมไหมครับสามร้อยเก้าสิบเก้าเอาเป็นว่าภายในสองปีนี้จะมีคนดีๆเข้ามานะสังเกตง่ายๆต้องมีการงานที่มั่นคงนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะอังสนามรีจันจะได้เงินคืนพอดียกเลิกสั่งของออนไลน์ยากเหมือนกันกว่าจะได้เงินคืนนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ลุงทิพย์ปิ่นทองสี่ห้าราศีตุลปีนี้จบม หกจะไปสอบตำรวจมีโอกาสสอบติดไหมยังไม่ชัวร์ครับแต่ไปสอบเถอะ ไปสอบเถอะ นะ ไปสอบหลายๆครั้งนะครับดวงเราเหมาะสำหรับการสอบการตั้งใจนะไพ่มันขึ้นมาครึ่งทางนะแต่ยังไม่ชัวร์ครั้งนี้เท่าไหร่นะครับอาจจะมีใครช่วยเหลือด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมี backup หรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ทำให้เต็มที่แล้วกันนะครับขอให้ประสบความสำเร็จปรารถนานะครับหมอคัดมั่นจริงๆครับดีไม่แถมปากหมาให้ครูพัด <laughs> หมอพัดไม่เคยพลาดครับกดไลค์กดแชร์ไปครับกดไลค์กดแชร์ใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ครูพัดด้วยนะครับใครแชร์ไปขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะงวดนี้ใครไม่ถูกหวยงวดหน้าค่อยว่ากันนะ <laughs> งวดหน้าค่อยว่ากันนะกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ คำถามที่สองก็แชร์ไปสองครั้งก็สองยี่สิบสี่คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะตัวเองนะรักทุกคนรักทุกคนนะครับธนาคารกสิกรนะครับศูนย์ สาม ห้า สาม แปด ห้า สาม สอง สาม หกนะร่วมด้วยช่วยกันค่าอินเทอร์เน็ตนะแต่วันนี้ไม่เปิดแอร์นะร้อนมากๆร้อนร้อนสุดๆเลยนะจะจะถอดเสื้อดูมันก็เกรงใจเดี๋ยวจะเดี๋ยวแอดมินใหญ่จะมาลบเราเราก็ไม่กล้าถอดเสื้อดูนะแต่มันร้อนโคตรร้อนเลยนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่านะครับอ่าเป็นกำลังใจให้ทุกดวงนะครับขอให้มีโชคลาภงวดนี้ใครยังไม่ถูกหวยไม่ถูกโลงวดหน้าค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้น YouTube ช่องที่สองอย่าลืมไปกดติดตามดูย้อนหลังที่ YouTube นะครับนะชื่อหมอพันธุ์ยี่สิบสี่โคราชนะครับ